สวัสดีครับผมพบกับช่างโจ๊ก ลำปางนะครับในช่องช่างโจ๊ก ลำปางนะครับผมตรงหน้าผมนี้ก็คือเครื่องเชื่อม TIG สองร้อยนะครับของ KOVET นะครับผม ก่อนที่จะนำไปใช้งานนะครับผมก็จะนำมารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับว่าเวลาเราซื้อมานะครับได้อุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับผมแล้วก็จะนำไปทดลองการใช้งานนะครับแกะกล่องดูกันเลยครับ ภายในกล่องนะครับก็จะมีตู้เชื่อม KOVET รุ่น TIG สองร้อย เอส นะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับสายไฟมาตรฐานขนาด สองจุดห้า นะครับและรุ่นนี้ก็ยังมีสายสำหรับสะพายตู้เชื่อมมาด้วยนะครับสายเชื่อมพร้อมกับอุปกรณ์เชื่อมอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวเราลองแกะดูนะครับว่าด้านในเขาให้อุปกรณ์อะไรมาบ้าง ข้างในก็จะเป็นสายเชื่อมนะครับ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่อหัวเชื่อมนะครับผมสำหรับสายเชื่อมนะครับก็เป็นสาย ดับเบิลยู พี ยี่สิบหก ให้ความยาวมาถึง ห้า เมตรด้วยกันนะครับ หัวเชื่อม เอส อาร์ ยี่สิบหก นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นสวิตช์สำหรับกดนะครับ สายเชื่อมนะครับก็เป็นผ้ายีนอย่างดีห่อหุ้มไว้นะครับส่วนตรงนี้เป็นหัวสำหรับจ้ำสายนะครับแล้วก็สายการ์ดกับสายสวิตช์นะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันต่อเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นทังสเตนที่เขาแถมมานะครับเป็นหัวสีแดงนะครับผมหางปลาตัวยาวนะครับ หางปลาตัวสั้น ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัว collet ตัวในนะครับเขาก็จะให้มาสี่ตัวด้วยกันนะครับเราก็สามารถเลือกใช้ตามความต้องการได้นะครับตามทังสเตนที่เราใช้งานได้เลยนะครับผมส่วนตัวนี้นะครับก็เป็น collet body ตัวนอกนะครับ ส่วนถ้วยนั้นเขาก็จะให้มาด้วยกันทั้งหมดสี่เบอร์สี่ถ้วยด้วยกันนะครับเพื่อนๆก็เลือกใช้ตามความต้องการตามงานได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับสำหรับการต่อหัวเชื่อมนะครับเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์อย่างอื่นกันต่อเลยนะครับสายกราวนะครับความยาวสามเมตรนะครับมาพร้อมกับคีมแข็งแรงเลยนะครับเกจสำหรับอาร์กอนนะครับก็จะเป็นวัสดุอย่างดีนะครับตัวใหญ่กับตัวเล็กนี้เดี๋ยวเราจะต่อให้ดูนะครับ แล้วก็เป็นสายแก๊สนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าปัดกันต่อเลยนะครับตัวนี้นะครับสวิตช์จะอยู่ด้านหน้านะครับสำหรับรุ่น TIG สองร้อย เอส นะครับเราเปิดใช้งานก็กดที่ on ได้เลยนะครับ ตัวหน้าปัดก็จะแสดงตัวเลขขึ้นมาทันทีนะครับถ้าเราจะปรับไฟไปที่สูงสุดนะครับก็ปรับไปที่ สองร้อยนะครับสำหรับสวิตช์ตัวนี้นะครับก็เป็นสวิตช์สำหรับกดเลือกนะครับวินาทีในการหน่วงแก๊สนะครับเวลาเราเชื่อมนะครับเราก็จะเลือกนะครับว่าเราจะให้แก๊สปกคลุมแนวเชื่อมของเรานั้นสองหรือห้าวินาทีนะครับก็กดเลือกเอานะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อสายเชื่อมนะครับให้เพื่อนขันหัวขั้วลบไปเลยนะครับสายเชื่อม ขันเข้าไปนะครับตามตำแหน่งนะครับผมแล้วก็อันดับต่อไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่สายแก๊สนะครับ ตัวนี้เป็นสายแก๊สอาร์กอนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆขันเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆใส่สายสวิตช์นะครับ ดูให้ดีๆนะครับ เขาก็จะมีสัญลักษณ์บอกมีร่องนะครับผม ถ้าเพื่อนๆหันผิดทางนะครับ มันก็จะไม่สามารถเข้าได้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้แล้วก็ขันเกลียวเช่นเดิมนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆใส่สายกราวลงไปนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจนะครับ ว่าสายไหนใส่อย่างไรนะครับ ก็ดูที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีบอกทั้งหมดนะครับ ให้ใส่ให้ตรงกับตัวสัญลักษณ์นะครับ ถ้าเกิดเราเผลอเอาตัว สายเชื่อมนะครับ ไปเสียบในขั้วบวกนะครับ มันจะทำให้เกิดความร้อนค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าขั้วบวกเนี่ยมันมีความร้อนมากกว่าขั้วลบนะครับ มันจะทำให้ตัวทังสเตนที่เราใช้อยู่เนี่ยมันสึกเร็วทู่เร็วนะครับ ผมก็ต้องเปลี่ยนนะครับ สำหรับการต่อหัวเชื่อมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับ ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งสวิตช์นะครับ ตัวสวิตช์นะครับ สามารถที่จะปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้นะครับ ตามความถนัดของเรานะครับ สามารถหมุนซ้ายขวาหรือว่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ให้เราถนัดมือที่สุดนะครับในการทำงานนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นทังสเตนนะครับ หัวแดงนะครับ เราก็รับมาให้คมนะครับ คอเลตนะครับผม แล้วก็หมุนเข้าไปนะครับ ค่อยๆนะฮะ อย่าหมุนแรงนะครับ ไม่ต้องแน่นเกินนะครับ ผมเอาพอตึงมือนะครับใส่ตัวคอเลตตัวในเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปด้านหลังนี่ได้เลยนะครับ แล้วก็หางปลานะครับ ผมหางปลาตัวยาวนะครับ กับหางปลาตัวสั้นแตกต่างกันคือตัวหางปลาตัวสั้นนะครับ เราจะใช้ในกรณีที่ การทำงานนั้น อาจจะเข้าในพื้นที่แคบนะครับ เราก็จะใช้ตัว ทังสเตนตัวสั้นนะครับ เราก็ใช้หางปลาตัวสั้นครับ เพราะว่าหางปลาตัวยาวนั้นมันอาจจะเกะกะได้นะครับ หมุนเข้าไปนะครับ ให้สุดเกลียวนะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวตัวแก๊สจะรั่วได้นะครับ แล้วก็ทำการเลือกถ้วยนะครับ ตามเบอร์แล้วเราก็ใส่ลงไปนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆใส่ ทังสเตนลงไปนะครับ หรือเพื่อนๆจะใส่ก่อนก็ได้ใส่จากด้านด้านบนตัวหางปลาก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ เท่านี้เองนะครับ ก็พร้อมใช้งานแล้วสำหรับหัวเชื่อมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ตัวเกจนะครับ ตัวเกจที่เขาให้มานะครับ มีชิ้นส่วนน้อยๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราต่อเข้ากับ ตัว วัดอาร์กอนตัวนี้นะครับผม ก็จะเป็นตัวสวมสายยางนะครับ สายแก๊สด้านนี้นะครับ เราก็สวมแก๊สเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการใช้เข็มขัดเหล็กนะครับ รัดให้แน่นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็เอาไว้ต่อกับตัวถังอาร์กอนนะครับ ถังอาร์กอนนะครับ ก็จะมีลักษณะสีฟ้าๆเขียวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆขันเกลียวเข้าไปนะครับโดยเพื่อนๆอาจจะใช้เทปพันเกลียวก็ได้นะครับถ้ากลัวรั่วนะครับต้องขันให้ตึงมือนะครับไม่ต้องขันอัดแน่นมากนะครับแล้วก็สวมแก๊สเข้าไปส่วนปลายสายยางอีกด้านหนึ่งนะครับก็สวมที่ด้านท้ายเครื่องนะครับผมเป็นตัวนำแก๊สเข้าเครื่องนะครับ เราก็จะมาทำการเชื่อมนะครับผมโดยเบื้องต้นนะครับก็ให้เพื่อนๆเตรียมเหล็กหรือว่าสแตนเลสนะครับเพื่อในการทดลองการเชื่อมนะครับผมเดี๋ยวเราจะใช้ตู้ KOVET TIG สองร้อย เอส ตัวนี้นะครับลองเชื่อมสแตนเลสดูนะครับสำหรับวิธีการปรับอาร์กอนนะครับให้เพื่อนๆดูที่เบอร์ของถ้วยนะครับเราใช้ถ้วยเบอร์อะไรนะครับก็ ปรับอาร์กอนไปที่เบอร์นั้นนะครับแต่มันก็จะมีปัจจัยประกอบอย่างอื่นอีกนะครับผมอย่างเช่นตัวสถานที่นะครับถ้าเป็นสถานที่โล่งแจ้งอย่างเงี้ยนะครับผมลมพัดมากหรือว่าอยู่ริมถนนรถวิ่งผ่านไปผ่านมาตลอดนะครับลมมันจะตีตลอดนะครับการปรับก๊าซอาร์กอนมันก็ต้องปรับเพิ่มขึ้นไปนะครับผมตามความเหมาะสมโอเคนะครับเดี๋ยวเราเปิดตู้นะครับ ปรับไฟไปที่ อ่าตอนนี้ร้อยร้อยสามสิบนะครับผม อ่าโอเคนะครับปรับก๊าซไปที่ ประมาณ อ่า ประมาณเจ็ดแล้วกันสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับผมทังสเตนนะครับผมใช้เป็นหัวแดงนะครับแล้วก็ให้ตัวทังสเตนออกมาจากตัวถ้วยนั้นประมาณสักห้ามิลนะครับผม เชื่อมในลักษณะตั้งฉากแบบนี้นะครับเพื่อทดลองตู้เชื่อมแล้วก็ฝึกไปในตัวด้วยนะครับสำหรับการเชื่อม TIG นะครับผมก็ไม่ได้เชื่อมเลยนะครับมาเกือบเกือบสิบปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาฟื้นฟูกันใหม่นะครับผมก็เป็นการดีนะครับเดี๋ยวเราจะได้หัดไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากการเชื่อมนะครับ เป็นเม็ดๆตรงนี้นะครับโดยยังไม่ทำการเติมลวดหรือว่ายังไม่ ควงนะครับผม เดี๋ยวเราลองควงดูนะครับ มา ให้เพื่อนๆควงลักษณะนี้นะครับเริ่มจากช้านะครับแล้วก็ค่อยๆเร็วไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อให้เราเกิดความชำนาญแล้วก็คล่องตัวในการใช้หัวเชื่อมนะครับรวมไปถึงการกดสวิตช์ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็สวยขึ้นเร็วขึ้นเองนะครับ ถ้าคนเชื่อมเป็นนะครับ เชื่อมชำนาญแล้วเขาก็จะสวยงามกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเติมลวดดูนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ โอเคนะครับผมการฝึกเชื่อมแบบเติมลวดแล้วก็ควงนะครับ ก็ออกมาได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆนะครับผมความชำนาญมันก็จะเกิดขึ้นนะครับตำหนิต่างๆก็จะน้อยลงนะครับ ฝีมือเราก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ถ้าเรามีตู้เชื่อมดีๆนะครับ มันก็สามารถที่จะทำให้เราหัดได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้นะครับเป็นตู้ตัวนี้นะครับ TIG สองร้อย S ของ KOVET นะครับผมเป็นตู้เชื่อม TIG โดยเฉพาะนะครับ ใครนะครับที่อยากได้ตู้เชื่อม TIG เอ็ม เอ็ม เอ นะครับหรือว่าตู้เชื่อม มิกแม็กนะครับผมผมก็แนะนำเป็นแบรนด์ KOVET นะครับมีมาตรฐานอุตสาหกรรมค่อนข้างสูงนะครับ นิยมใช้กันในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ หรือว่าผู้ประกอบการรายใหญ่ๆนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้นะครับ KOVET ทำตู้เชื่อมนะครับ ที่ผู้ประกอบการรายย่อย หรือว่าผู้ที่ทำงาน DIY นั้นสามารถที่จะจับต้องได้ง่ายขึ้นนะครับผมแต่ประสิทธิภาพนั้นไม่ได้ลดลงนะครับผมและสำหรับใครนะครับที่อยากได้ตู้เชื่อมแบรนด์ KOVET ไว้ใช้งานนะครับ ก็สามารถที่จะดูรายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันต่อไปในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ และนี่ก็เป็นโต๊ะสวยๆนะครับจากการหัดเชื่อมในวันนี้นะครับ โต๊ะตัวนี้ก็เอาไว้ใช้งานอเนกประสงค์ได้สวยงามนะครับ